7 แท็บเล็ตที่น่าใช้งานส่งท้ายปี 2025 นี้นะคะ วันนี้แอมรวบรวมมาให้หลากหลายรุ่นเลยค่ะ ตั้งแต่รุ่นที่ราคาสูงนะคะ สเปคแบบจัดเต็ม ไปจนถึงรุ่นที่เน้นการใช้งานทั่วไปอยู่ที่ประมาณ 3,000 ต้นๆนะคะ ซึ่งจะมีรุ่นใดบ้างในวันนี้แล้วเหมาะกับการใช้งานในรูปแบบไหน เดี๋ยววันนี้เราไปดูและไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ สำหรับรุ่นแรกนะคะคือ Lenovo Legion Tab Gen 3 ค่ะ รุ่นนี้นะคะเปิดตัวมาที่ราคาประมาณ 29,990 บาทนะคะ ซึ่งต้องบอกว่าเป็นแท็บเล็ตที่มาพร้อมกับสเปคที่เร็วแรงจัดเต็มมากๆค่ะ ข้อดีของเขาเลยนะคะก็คือมาพร้อมกับอัตรา refresh rate ที่สูงค่ะ แรมรอมเยอะค่ะ แล้วก็มาพร้อมกับชิปเซ็ตตัวแรงนะคะ อย่าง Snapdragon 8 Gen 3 นะคะ ซึ่งรูปแบบการใช้งานที่เหมาะสมกับเครื่องนี้เลยเนี่ยแอมบอกเลยว่าถ้าใครนะคะที่ต้องการแท็บเล็ตมาใช้ในด้านของการทำงานเป็นพิเศษนะคะ ตัวนี้ต้องบอกว่าเหมาะสมมากๆ เพราะว่ามาพร้อมกับพอร์ต USB Type C ถึง 2 พอร์ตด้วยกัน ฉะนั้นจะเหมาะกับการรองรับการต่อจอแยกทำงานในรูปแบบที่เป็น Workstation ด้วยการใช้แท็บเล็ตเพียงแค่เครื่องเดียว แล้วก็ต่อจอทำงานได้เลยค่ะ หรือว่าใครนะคะที่เป็นสายชอบเล่นเกมนะคะ อยากได้แท็บเล็ตดีๆ สเปคแรงๆ เพื่อเน้นในด้านของการเล่นเกมที่กินสเปคหนักมากๆเนี่ย ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นตัวเลือกที่พลาดไปไม่ได้เลยค่ะสำหรับข้อสังเกตของเครื่องนี้นะคะ ก็แน่นอนจะเป็นในเรื่องของราคาที่ค่อนข้างสูงค่ะ ซึ่งถ้าเป็นคนที่ใช้งานทั่วๆไปไม่ค่อยได้เน้นในด้านของการเล่นเกมสักเท่าไหร่นะคะ การซื้อเครื่องนี้มาใช้งานแอมมองว่าอาจจะไม่ค่อยคุ้มสักนิดนึง ลองดูเป็นรุ่นที่ราคาถูกกว่านี้จะดีกว่าค่ะ แต่ว่าถ้าคุณเป็นคนที่มองหาแท็บเล็ตเพื่อใช้เน้นในด้านของการทำงาน แล้วเดิมทีก็เล่นเกมแบบจัดเต็มอยู่แล้วนะคะ อย่างไรก็ใช้เครื่องนี้ได้อย่างเต็มประสิทธิภาพของตัวเครื่องค่ะ รุ่นที่ 2 ขยับราคาลงมานะคะ ก็คือ iPad Mini 7 ค่ะ ราคาจะอยู่ที่ประมาณ 17,900 สำหรับรุ่นที่มาพร้อมกับความจุ 128 GB นะคะ รุ่นนี้เนี่ยจะมีรูปแบบการใช้งานที่แตกต่างจากตัว Lenovo รุ่นเมื่อสักครู่ที่แอมพูดถึงอยู่สักเล็กน้อยค่ะ ด้วยความที่มีขนาดหน้าจอที่เล็กกว่านะคะ รุ่นนี้จะเหมาะสมในแง่ของการพกพาค่ะ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาก็เป็นตัวเล็กที่สเปคแรงทำงานได้หลากหลายด้านค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในด้านของการพกพาไปอ่านหนังสือใช้ในด้านของการเรียนการศึกษานะคะ รวมทั้งถ้าคุณเป็นสายครีเอทีฟเองนะคะ ตัวนี้รองรับอุปกรณ์เสริมอย่างตัว Apple Pencil Pro ที่ทำอะไรได้หลากหลายมากๆ แล้วปกติก็จะใช้ในแท็บเล็ตรุ่นสูงๆด้วยค่ะ รวมทั้งตัวนี้เนี่ยรองรับการใช้งาน Apple Intelligence แบบเต็มรูปแบบ ซึ่งในอนาคตเนี่ยถ้าทำอะไรได้หลากหลายมากขึ้น รวมทั้งในรุ่นนี้นะคะยังมาพร้อมกับชิปเซ็ตตัวแรงนะคะ ที่ทำให้คุณสามารถใช้งานในด้านของการเล่นเกมได้อย่างหายห่วง แล้วก็ไม่มีปัญหาด้วยค่ะสำหรับข้อสังเกตนะคะก็คืออย่างแรกเลย ราคาอาจจะสูงประมาณหนึ่งเมื่อเทียบกับแท็บเล็ตในกลุ่มของแท็บเล็ตที่เป็นแท็บเล็ต Android ค่ะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครก็ตามนะคะที่ใช้อุปกรณ์เดิมอย่างเช่นโทรศัพท์มือถือเป็น Android ถ้าคุณจะเลือกใช้แท็บเล็ตเป็น Pad OS เนี่ยมันก็อาจจะไม่ค่อย smooth ในเรื่องของการใช้งานสักเท่าไหร่ค่ะ ถ้าเกิดว่าคุณจะใช้งานเป็นแท็บเล็ตอย่าง iPad Mini 7 เนี่ยก็ควรจะใช้งานเป็นอุปกรณ์เดิมที่เป็น Pad OS อยู่แล้ว หรือว่าเป็นอุปกรณ์ iOS นั่นเองค่ะ รุ่นต่อมานะคะ ขยับราคาลงมายังคงเป็นแท็บเล็ตในกลุ่มที่พกพาได้ง่าย และเป็นรุ่นที่แอมต้องบอกเลยว่าหลายๆคนเนี่ยซื้อรุ่นนี้มาใช้งานแล้วรู้สึกว่าถูกอกถูกใจค่ะ นั่นก็คือ Xiaomi Pad Mini ค่ะ รุ่นนี้ราคาจะอยู่ที่ประมาณ 12,990 บาทสำหรับสเปคที่เป็น RAM 8 ROM 256 GB นะคะ แต่ว่าเขาก็จะมีหลากหลายสเปคด้วยกันค่ะ ซึ่งข้อดีของรุ่นนี้เลยนะคะ ก็คือขนาดเขาพกพาง่าย พกพาไปไหนสะดวกมากๆ ตามชื่อรุ่นมินิเลย หน้าจอจะอยู่ที่ 8.8 นิ้วค่ะ แต่ว่ามาพร้อมกับอัตรา refresh rate ที่สูงนะคะ จอของเขาเนี่ย smooth ลื่นไหลมากๆค่ะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ รุ่นนี้อย่างที่บอกว่ามีหลากหลายสเปคค่ะ แรมรอมที่ให้มาต่อสเปคของ 1 เครื่องเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างเยอะนะคะ เหมาะสมกับการใช้งานที่หลากหลายมากขึ้นค่ะ อย่างเช่นจะใช้งานดูหนังฟังเพลงก็ตอบโจทย์ค่ะ ใช้งานในด้านของการทำงานก็โอเค รวมทั้งเล่นเกมเนี่ยก็ถือว่าครอบคลุมมากๆสำหรับเครื่องนี้ค่ะ เพราะว่ารุ่นนี้เองนะคะก็มาพร้อมกับชิปเซตระดับเรือธงค่ะ อย่างตัว Dimensity 9400 plus นะคะ ที่ต้องถือว่าเร็วแรงมากๆเลยค่ะ เล่นเกมที่กินสเปคหนักมากๆ ก็ยังสามารถทำได้สำหรับเครื่องนี้ค่ะ รวมทั้งในเรื่องของพอร์ตการใช้งานเองนะคะ ตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวค่ะ ที่มาพร้อมกับพอร์ต USB ถึง 2 พอร์ตด้วยกัน ฉะนั้นก็จะรองรับรูปแบบการทำงานที่เป็น Workstation ด้วย สมมติคุณจะใช้เครื่องนี้ในการต่อจอแยก หรือว่าต่อเมาส์แยกก็ทำได้อย่างสะดวกสบายมากๆ พร้อมทั้งสามารถชาร์จแบตเตอรี่ไปพร้อมๆกันได้ด้วยค่ะ ในเรื่องของการชาร์จแบตเตอรี่เองนะคะ ตัวนี้รองรับการชาร์จเร็วอยู่ที่ 67 วัตต์ ถือว่าชาร์จได้รวดเร็วมากๆ แล้วก็แบตเตอรี่เองก็ค่อนข้างอึด เมื่อเทียบกับแท็บเล็ตรุ่นอื่นๆ ที่อยู่ในช่วงราคาเดียวกันนะคะ ทีนี้ข้อสังเกตของเครื่องนี้เนี่ยก็จะเป็นในเรื่องข้อจำกัดของอุปกรณ์เสริมค่ะ บางทีเคสนะคะ เคสของตัวปากกา หรือว่าปากกาที่มาใช้งานร่วมกันนะคะ อุปกรณ์เสริมเนี่ยอาจจะไม่ได้เยอะมากถ้าเทียบกับในกลุ่มของ iPad นะคะ หรือว่าในกลุ่มของแท็บเล็ต Samsung ค่ะ รุ่นต่อมารุ่นที่ 4 นะคะ ก็คือรุ่นที่แอมตั้งไว้ตรงหน้าตัวนี้นะคะ อันนี้เราซื้อมาเองด้วยค่ะ ก็คือ Samsung Galaxy Tab A11 LTE นะคะ รุ่นนี้ราคาเริ่มต้นเนี่ยมันจะมีสเปคที่เป็น RAM 4 ROM 64 GB ค่ะ ราคาอยู่ที่ 5,490 บาท แต่ว่าเครื่องที่อยู่ตรงหน้านะคะ รุ่นนี้เป็นสเปค RAM 8 ROM 128 GB แอมกดผ่านทางช่องทาง Shopee ค่ะ แนบลิงก์ไว้ให้ด้วยนะ ใส่โค้ดส่วนลดแล้วเหลือ 5,900 ถือว่าค่อนข้างคุ้มมากๆเลยค่ะ ซึ่งรุ่นนี้ยังคงคอนเซปต์ความเป็นแท็บเล็ตที่เน้นในเรื่องของการพกพาไปไหนมาไหนได้ง่ายอยู่ค่ะ เพราะว่ามาพร้อมกับขนาดหน้าจออยู่ที่ 8.7 นิ้วนะคะ แล้วก็รุ่นนี้ค่ะมาพร้อมกับอัตรา refresh rate อยู่ที่ 90 Hz จอ smooth ลื่นไหลนะคะ เน้นการทำงานทั่วๆไปอย่างเช่น ดูหนังฟังเพลงค่ะ เพราะว่ามาพร้อมกับลำโพงที่เป็นสเตอริโอคู่ รองรับระบบเสียงที่เป็น Dolby Atmos ด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าจะใช้ในแง่ของการอ่านหนังสือเนี่ยก็ต้องบอกว่าเหมาะสมมากๆ มีโหมดถนอมสายตามาให้ค่ะ และอีกหนึ่งฟังก์ชันที่ถือว่าเหมาะมากๆเลย ถ้าจะซื้อมาให้เป็นเครื่องสำรองสำหรับผู้ใหญ่นะคะ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยสามารถปรับรูปแบบให้เป็นเหมือนกับโทรศัพท์จอใหญ่ได้ด้วยค่ะ เพราะว่าเขามาพร้อมกับการรองรับการโทรเข้าโทรออก สามารถใส่ซิม 4G นะคะ แล้วก็ใช้งานในแง่ของการโทรเข้าโทรออกได้เลยค่ะ ข้อสังเกตของรุ่นนี้นะคะก็คือเป็นแท็บเล็ตที่ราคาไม่สูงมาก สเปคอาจจะไม่ได้จัดเต็มเหมือนกับรุ่นที่แอมแนะนำมาก่อนหน้านี้ค่ะ ฉะนั้นรูปแบบการใช้งานเนี่ยก็จะมีข้อจำกัดอยู่ คุณสามารถเล่นเกมออนไลน์ได้ที่ไม่กินสเปคหนักมากจนเกินไป แล้วก็เน้นการใช้งานทั่วๆไปค่ะ โทรเข้าโทรออกนะคะ ดูหนังฟังเพลง อ่านหนังสือ จะเป็นอะไรที่เหมาะสมกับรุ่นนี้มากที่สุด แต่ว่าก็จะได้ราคาที่ไม่แรงมากนั่นเองค่ะ และที่สำคัญเลยนะคะ รุ่นนี้ได้รับการการันตีจากทาง Samsung ค่ะ ว่าได้รับการอัปเดตไปเลยถึง 7 ปีเต็มด้วยกันค่ะ รุ่นต่อมานะคะคือ Honor Pad X7 LTE ค่ะ รุ่นนี้ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่ราคาดีนะคะ ราคาไม่แรงเลย แล้วก็ตัวเครื่องเนี่ยมีขนาดกระทัดรัด แล้วก็รองรับการใช้งานโทรเข้าโทรออกได้ด้วยค่ะ ซึ่งรุ่นนี้นะคะ สเปคเริ่มต้นเนี่ยจะอยู่ที่ RAM 4 ROM 128 GB นะคะ ราคาอยู่ที่ 4,290 บาทค่ะ โดยรุ่นนี้นะคะจะเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่มาพร้อมกับขนาดหน้าจออยู่ที่ 8.7 นิ้วเช่นเดียวกัน ก็จะเป็นอีกหนึ่งแท็บเล็ตนะคะที่จับถือใช้งานสะดวก ใส่กระเป๋าก็สะดวกนะคะ ยกขึ้นมาอ่านหนังสือบนรถไฟฟ้าก็ทำได้สบายๆนะคะ ไม่ดูใหญ่โตมากจนเกินไปค่ะ ซึ่งรุ่นนี้จุดเด่นของเขาเนี่ยก็คือเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่เน้นในด้านของการใช้งานทั่วๆไปค่ะ ดูหนังฟังเพลง โทรเข้าโทรออก อ่านหนังสือ ไม่เน้นการเล่นเกมที่กินสเปคหนักมากจนเกินไปนั่นเอง ซึ่งถ้าเกิดว่าใครนะคะที่มองหาตัวเครื่องนะคะที่ทำอะไรได้หลากหลายมากกว่านี้นะคะ หรือว่าต้องการสเปคที่สามารถเล่นเกมได้หนักมากขึ้น ตัวนี้อาจจะไม่ค่อยเหมาะสมสักเท่าไหร่ค่ะ รุ่นต่อมานะคะคือ Samsung Galaxy Tab A9 LTE ค่ะสำหรับราคาของเขานะคะก็จะอยู่ที่ประมาณ 3,699 บาทค่ะสำหรับรุ่นที่เป็น RAM 4 ROM 64 GB นะคะ ซึ่งรุ่นนี้เนี่ยจะมีสเปคที่ต้องบอกว่ามีความใกล้เคียงกับ Samsung Galaxy Tab A11 มาก ๆ ค่ะ แต่จะมีส่วนแตกต่างกันก็คือในเรื่องของอัตรา refresh rate ค่ะ อย่างในตัว Tab A11 รุ่นนี้เนี่ยจะมีอัตรา refresh rate อยู่ที่ 90 Hz ค่ะสำหรับในรุ่น Tab A9 นะคะ จะมาพร้อมกับอัตรา refresh rate อยู่ที่ 60 Hz ค่ะ ซึ่งถ้าคุณเนี่ยไม่เน้นในด้านนี้อยู่แล้วนะคะแล้วอยากได้แท็บเล็ตที่มีราคาถูกหน่อย ตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจค่ะ เพราะว่าเป็นอีกหนึ่งแท็บเล็ตที่พกพาไปไหนมาไหนได้สะดวกนะคะ มาพร้อมกับขนาดหน้าจอค่ะอยู่ที่ 8.7 นิ้วค่ะ พกพาได้ง่ายมากๆ แล้วก็ชิปเซ็ตเองก็ใช้เป็น Helio G99 เช่นเดียวกันเลยนะคะ ซึ่งจะเหมาะในด้านของการใช้งานทั่วๆไปเหมือนกันเลยค่ะ ดูหนังฟังเพลงนะคะ อ่านหนังสือโทรเข้าโทรออก เพราะว่ารองรับการใส่ซิมค่ะ แล้วก็เล่นเกมขอเป็นเกมที่เป็นเกมเบาๆ ไม่กินสเปคของตัวเครื่องมากจนเกินไปนะคะ ซึ่งถ้าต้องการแท็บเล็ตที่ทำอะไรได้มากกว่านี้ น่าจะต้องขยับรุ่นขึ้นไปค่ะ แต่ว่าถ้าคุณเป็นคนที่งบจำกัดแล้วเน้นการใช้งานทั่วๆไปนะคะ อยาก save งบนะคะ ต้องบอกเลยว่าแอมแอบเห็นในช่องทางโซเชียลนะคะ บอกว่ากดโค้ดส่วนลดของทาง Shopee เนี่ยเราได้เครื่องนี้มาในราคาเพียงแค่ 3,000 บาทเท่านั้นเอง ซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกให้เพื่อนๆ ลองตัดสินใจกันดูค่ะ สำหรับรุ่นสุดท้ายนะคะ แน่นอนว่าเป็นรุ่นไหนไปไม่ได้นะคะ นอกจาก Redmi Pad SE 8.7 ค่ะ ซึ่งรุ่นนี้นะคะ ในรุ่นที่เป็นสเปค RAM 4 ROM 64 GB เนี่ย ราคาถือว่าถูกมากนะคะ ราคาอยู่ที่ 3,190 บาท แน่นอนว่าอันนี้เป็นราคาที่เปิดตัวออกมานะคะ ถ้าคุณไปซื้อในช่องทางออนไลน์ กดโค้ดส่วนลดก็จะได้ราคาที่ยิ่งถูกไปมากกว่านี้อีก โดยรุ่นนี้เนี่ยต้องบอกว่าสิ่งที่น่าสนใจเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของราคาค่ะ ที่ทำราคาออกมาได้ถูกมากๆ แล้วก็ยังมาพร้อมกับขนาดหน้าจอที่พกพาไปไหนมาไหนได้สะดวกก็คือหน้าจอ 8.7 นิ้วค่ะ แล้วก็หลายๆ คนอาจจะคิดว่าเครื่องนี้น่าจะมาพร้อมกับอัตรา refresh rate อยู่ที่ 60 Hz แน่เลย ซึ่งต้องบอกเลยว่าไม่ใช่นะคะ ในรุ่นนี้ใส่อัตรา refresh rate มาให้อยู่ที่ 90 Hz เลยทีเดียวค่ะ ในเรื่องของชิปเซตเองนะคะ รุ่นนี้ก็จะมาพร้อมกับชิปเซตตัว Helio G85 ค่ะ เน้นการทำงานทั่วๆไปค่ะ ดูหนังฟังเพลง เล่นเกมที่ไม่กินสเปคหนักมากจนเกินไปสำหรับเครื่องนี้นะคะ ทีนี้ข้อสังเกตของรุ่นนี้จะมีอะไรบ้างสำหรับข้อสังเกตของรุ่นนี้นะคะ ก็คือในเรื่องของอุปกรณ์เสริมเช่นเดียวกันเลยค่ะ อาจจะไม่ได้มีหลากหลายครอบคลุม อย่างเช่น ตัวปากกาที่จะใช้งานคู่กันได้ หรือว่าเคสสำหรับเครื่องนี้นะคะ ก็อาจจะไม่ได้มีหลากหลายมากขนาดนั้นค่ะ และอีกหนึ่งข้อสังเกตก็คือจะเป็นในเรื่องของหน้าจอค่ะ ถ้าเป็นมุมมองด้านข้างอาจจะมองได้เห็นไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่ค่ะ เน้นการใช้งานในมุมมองด้านหน้าตรงเนี่ยเป็นส่วนใหญ่จะดีกว่าค่ะ แล้วก็อย่างที่บอกค่ะว่าพอเป็นแท็บเล็ตที่ราคาถูกนะคะ สเปคก็จะมีข้อจำกัดค่ะ แต่ว่าถ้าเป็นการใช้งานในด้านของการดู Netflix ซื้อมาให้ลูกใช้เป็นสื่อการเรียนรู้นะคะ หรือว่ามาดูหนังฟังเพลงอย่างที่แอมบอกไป อย่างไรก็ใช้งานได้หายห่วงค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะทุกคนสำหรับ 7 แท็บเล็ตนะคะที่มาพร้อมกับสเปคนะคะที่แตกต่างกันออกไปค่ะ แต่ว่ามาพร้อมกับขนาดกระทัดรัดพกพาได้ง่ายนะคะ ซึ่งเพื่อนๆเนี่ยก็สามารถเลือกให้เหมาะสมกับการใช้งานของเราได้เลยว่าต้องการสเปคแบบไหน มีงบประมาณจำกัดอยู่ที่เท่าไหร่นะคะ จะได้ตรงใจกับเพื่อนๆมากที่สุดค่ะ ซึ่งถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะที่มีคำถามอะไรเพิ่มเติมนะคะ เกี่ยวกับทั้ง 7 รุ่นที่แอมนำมาแนะนำในวันนี้ ก็สามารถเข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างนี้ค่ะ ยังไงเดี๋ยววันนี้แอมคงจะต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้กด Subscribe ให้ช่องของเราด้วย สวัสดีค่ะ